กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
สวัสดีค่ะ แผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 จัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมและการปฏิบัติด้านการปศุสัตว์ ให้แก่นายประสิทธิ์ บุญสิทธิ์ เกษตรกรผู้เลี้ยงโค พร้อมกันนี้ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงโค เข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อลดความเสี่ยงต่อการรับและแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ณ บ้านเลขที่ 157 บ้านคอนสาย หมู่ที่ 9 ตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อ ทุกเวลา และทุกโอกาส